เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กรีนวัลเล่วันแรกของหน้าร้อนแม่งร้อนชิบหาย
ร้อนมาก
โคตรร้อนอ่ะก็ดีกว่าวอเตอร์มิลที่ติดพายุ วันนี้แบบลองกรีนละอ่ะโอเค ยังพอวิ่งแบบปกติหน่อย ก็กรีนวัลเล่เปิดมาปี 27 อ่ะ พี่ยังไม่เกิดเลย สนามเขาอยู่มีอายุยืนยาวกว่าพี่อีกนะฮะ แล้วก็คนเยอะมาก นี่ให้ดูบรรยากาศนี่ครับ อันนี้เป็นแบบแท่น tee off หลุมหนึ่งนะฮะ ส่วนฝั่งด้านนี้จะเป็นคลับเฮาส์นะครับแล้วตรงนี้เป็นที่ ซ้อม chip putt ก่อนที่จะเริ่ม tee off นะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับคือกรีนวัลเล่ก็เป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่สามารถเลือกผ่านแอป Dreample ได้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าเล่นกอล์ฟคนเดียวอ่ะแล้วไม่มีก๊วนอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากมีเพื่อนอ่ะคือเข้าใจนะว่าแบบบางทีเล่นอยู่คนเดียวใช่ไหมเพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วจะไปออกรอบกับใครนี่คือทางออกครับผมนะสามารถเข้ามาตามนี้ได้เลยนะฮะก็จะเห็นว่ามันมีกรีนวัลเล่เขาถูกสร้างไว้อยู่หรือจะสร้างเองก็ได้นะฮะแล้วก็จอยกันเข้ามาอาจจะเลือกแล้วก๊วนละ4คน5คน6คนก็แล้วแต่เราจะเซตมาดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าจะไม่มีเพื่อนออกรอบอีกต่อไปป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามดีกว่าครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เราอยู่ที่แท่น tee off หลุมหนึ่งครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ดูสภาพแปะทำไมเนี่ยตรงหน้าเนี่ยช่วยไหม
ฮะ มันเย็นไง
แค่เย็น
เย็นจริง
คุณมอสพร้อมไหมครับวันนี้
เราจะทำให้ดีที่สุด
หลุมหนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีน้ำ <laughs> น้ำมันดักหน้าเลยตีปุ๊บเคาะปุ๊บกระเด็นเลยนะ
Welcome drink ให้ลูกกอล์ฟ กินน้ำไปก่อน
นี่ไงตี top แล้วก็แบบเด้งชิ่งแล้วก็คนขึ้นมาเลย
นี่คือวางแผนไว้แล้ว
มาแห่ไปแล้วใช่มาหลุมแรกครับ tee off ครับผม จอจริงด้วย ช็อตแรกครับมาอยู่แบบริม เกือบจะ OB ละอีกนิดนึงประเด็นโชคร้ายดูข้างหน้าทุกคนต้นไม้ขวางเต็มเลยออกไงเนี่ยอันนี้คิดนะคิดเฉยๆทำได้เปล่าไม่รู้แต่จินตนาการคือออกตรงนั้นน่ะเนินน่ะ60 หลาใช่ป่ะเราต้องตี hook แล้วออกซ้ายต้องตรงก่อนแล้ว hook ด้วยนะเพื่อที่จะไปจอดอยู่หน้ากรีนถ้าโชคดีก็ on มอสมันตรงมาก สถานีต้องระวังนะฮะระวังอะไรรู้ไหมมีป้ายบอกอยู่ทุกคนคำเตือนตีลูกกอล์ฟเข้าบ้านค่าปรับขั้นต่ำ 1,000 บาท ถ้ามีทรัพย์สินเสียหายเพิ่มเติมนะครับจะตามมูลค่าจริงนะฮะดังนั้นสนามแบบนี้นะครับตีขวาครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะฮะ น้ำมันน่ะ ทุกคนครับหลุมที่ 4 เป็นหลุมที่ค่อนข้าง special มากครับผมคุณเดินเข้ามาตามทางนี้นะครับเพื่อขึ้นแท่น tee off นะครับแล้วหมอปั๊บนะครับกำลังจะ tee off ครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเราครับผมนี่ครับป้ายครับทุกคนครับป้ายครับคลินิกผมเองครับผมซูซูคลินิกนะครับเราเป็นสปอนเซอร์นะครับสำหรับใครที่มาตีกอล์ฟที่กรีนวัลเล่นะครับเอา scorecard นะครับมาแลกที่คลินิกนะครับเอาไปเลยครับ PRP ฟรี1ครั้งนะฮะแล้วก็ถ้าใคร hole in one หลุมนี้นะฮะแจกครับคอร์สวิตามินกอล์ฟพิเศษนะครับ 39,000 บาท แล้วก็ได้เป็น VIP ส่วนลดทุกหัตถการ 10% ตลอดชีพเลยฮะสำหรับใครที่ hole in one หลุมนี้นะฮะนี่ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่ะ ไม่ไหม้เลยค่ะตอนนี้
คิดว่าระหว่างออก tee off เช้า tee off บ่ายอันไหนดีกว่า
บาย
บ่ายดีกว่าใช่ไหม่
นี มันเริ่ม
มันเริ่มเย็นละ
ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยจะดึกแล้วนะเพราะเพิ่ง9หลุมเอง
อ่าฮะ ตอนนี้ระวังแดดค่ะ แต่อีก2 ชั่วโมงระวังยุง
ระวังยุงมาเรามาดูสกอร์ครึ่งแรกกันครับผม ครึ่งแรกครับ52เห็นกลิ่นชิบหายมาแต่ไกลแล้วตอนนี้ ไม่มีพาเลย ละครับทุกคนอันนี้พา5แล้วลูกแรกคือได้ไปนี่ตกตรงนู้นทุกคนเห็นหลักขาวๆป่ะในกล้องอะตรงนั้นอะอันนั้นคือหลักเหลือ150ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเหลือ150ถ้าเกิดว่าลูกแรกกันได้มา300เลยนะพระเจ้าเดี๋ยวมาดูกันช็อต2กันว่าเราจะสามารถ on green ได้ไหม ช็อต2ไม่ on ทุกคนแต่ว่ามาตกทางขวาอันนี้แบบเล่นเอา safe safe หน่อยเพราะว่าขอบน้ำคือใกล้ธงมากเลยนะโอกาสตกน้ำแหกนี่แบบสูงมากเดี๋ยวเรามาลองชิปแล้วดูว่าเราจะได้ putt birdie หรือเปล่า ฮะ ชิปมาแล้ว น้องซี give ไหมเป็นไง
กิฟดิกิฟเนี่ยกิฟนี่
give แล้ว
นี่ก็กิฟ
นี่ก็ give เหมือนกัน
เห็นไหม
โอ้เบอร์ดี้โว้ยเย้เก็บแล้วครับลูกสิงครับผมว้า พระอาทิตย์เริ่มตกนะทุกคนครับออกรอบแบบเหนื่อยเหนื่อยมากตั้งแต่แดดเปรี้ยงๆร้อนๆจนตอนนี้แบบอากาศแบบเริ่มเย็นพอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขามาเล่น night golf กันเพราะว่าอากาศมันเย็นนี่เองแต่ไม่อะพี่ไม่ชอบยุงรู้สึกว่าการเสี่ยงไข้เลือดออกนั้นไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยจะคิดว่า ยุงไข้เลือดออกจะมีแต่ยุงกลางวันนะฮะยุงกลางคืนก็ออกได้นะเว้ยถ้ามันเป็นยุงลายอ่ะต้องระวังไว้นะไปตอนนี้เราอยู่กันหลุมที่13 6 โมงแล้วจบกี่โมงวะเนี่ย <laughs> เป็นไงสภาพ
ดี
ดี
ยังดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่นะฮะ
โอ้โดนดีมาก
เสียงแบบดังปุ้งปิ้งเลยฮะ
คนน่ะดี แต่ว่าสกอร์ตอนเนี้ยไปแล้ว ไปไหนไม่รู้
แล้วสติยังดีอยู่ไหม
ฮะ
สติยังดีอยู่ไหม
มีอยู่
มีอยู่มีสติอยู่
ต้องเข้าแล้วค่ะ
นวัตกรรมนะฮะกันยุงครับไม่ได้นะขาดไม่ได้เลยเล่น night golf เนี่ยไม่เราเล่นกลางวันเราไม่เล่น night golf
แต่ เราช้า
ไม่จบไง แล้วเราก็เดินทางมาถึงหลุม17นะฮะมืดแล้วพา3สุดท้ายของวันนี้นะครับนี่เมื่อกี้เรามานั่งสำรวจป้าย hole in one นี่เรามาดูซิว่าสปอนเซอร์แต่ละเจ้าเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนี้ของบริษัทอำนวยการดับเพลิงนะฮะนี่ถ้าเกิด hole in one ลงมีหม้อถังดับเพลิงด้วยใครทำธุรกิจใครทำอะไรที่บ้านนะฮะที่แบบมีฟืนมีไฟเนี่ยอย่าลืมมาหาถังดับเพลิงนะสำคัญมากนะฮะนี่สั่งกับเขาได้นะฮะนี่เขามีแจกเครื่องดงเครื่องดื่มใช่ไหมเราสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับและที่สำคัญคือซูซูครับผมแจกโคตรหนักครับผมแจก 39,000 ลูกสุดท้ายแล้วครับผมหลุมสุดท้ายนะครับ putt โคตรพ่อโคตรแม่ไก่ทุกคนดูนี่โคตร long putt ดูธงอยู่นู่นแล้วลูกอยู่นี่ดูดิว่ามันจะไหวไหม
โอเค โอเค ได้
ช็อตสุดท้าย
ยิบครับ
กิบแล้ว18หลุมจบแล้วครับไปกับสนามกรีนวอลเล่
ไวเร
นะครับผม ออกรอบเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นไงครับวันนี้ครับ
เหนื่อยเอาเรื่อง
เหนื่อยเรื่องออกรอบโคตรนานอ่ะวันนี้หมอปั๊บออกรอบครั้งแรกเป็นไง
นานมาก เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยสุดๆเลยใช่ไหมเสียงดังหน่อยเพราะว่าเขามีปาร์ตี้ มีงานเลี้ยงกันต่อใช่ไหมก็ถือว่าดีสำหรับสนามกรีนวอลเล่นะฮะก็เหมือนเดิมครับผมแล้วก็อยู่ใน list ของ Dimple นะถ้าเกิดใครแบบหาเพื่อนตีไม่ได้มาเป็นก๊วนเหมือนพวกพี่หมออะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากแจมอะไรอย่างเงี้ยก็คือหาคนที่เขาเปิดห้องมา Dimple เลยหรือว่าจะคีย์ห้องเองก็ได้นะครับย้ำเหมือนเดิมแล้วแน่นอนครับใครมาออกรอบกรีนวอลเล่ hole in one ซูซูมีแจกนะฮะดูตามป้ายได้อย่างที่เราทำไปเมื่อกี้ยังไงนอกจาก hole in one แล้วก็คือทุกคนที่เข้ามาในสนามเพียงแค่สแกนหรือเอา scorecard ใบนี้นะฮะมาที่คลินิกก็คือแลก PRP ฟรีเลย1ครั้งโอเคเดี๋ยวดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะไปที่สนามอะไรกันดูซิว่าฝีมือจะพัฒนาขึ้นไหมอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ส่งท้ายครับ <laughs> ตีเสร็จต้องกินนะครับผมหิวหิวจัดจัดเรามาดูซิว่าวันนี้จบสกอร์เท่าไหร่นะครับนี่ครับแทนครึ่งแรกนะครับบวก16ครับผมครึ่งหลังบวก7นะครับ total 23จบ95จ้ากินวัลเล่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 